สวัสดีครับ คลิปนี้ มาถ่ายกลางแจ้งกันบ้างนะครับ หน้าบ้านครับ บรรยากาศหน้าบ้านกับ ร้านกาแฟหมื่นแสนล้าน <laughs> กาแฟหมื่นแสนล้านนะครับ รวยรวยเฮงเฮงครับร้านนี้ กาแฟหมื่นแสนล้านมาดูคลิปกันนะครับ กับบรรยากาศ ใกล้ๆกับ ต้นไม้ดอกไม้ บรรยากาศ สวยๆงามๆนี่ครับ ใกล้ไปใกล้ไปอ่ะ พระเหรียญ ราคาก็จะคิดตามขนาดความหนาของพระนะครับ เริ่มต้นที่350 บาท องค์นี้ก็จะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ8มิลนะฮะเอ้ยไม่ใช่8ครับ6มิล6มิลนี้ก็ราคา450นะครับแบบเรียบ เนี่ยครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นพระผงก็ น่าจะอยู่ที่เนี่ยครับไม่เกิน8มิลนี่แหละครับ ก็450เช่นกันนะครับ นี่อันนี้อีกองค์หนึ่ง พระผงเหมือนกันนะ หมาเห่าคนเดินครับหมาเห่าคนเดิน นี่ครับองค์นี้ก็450เช่นกันนะครับเพราะว่า องค์พระจะหนาอยู่ที่ประมาณ6มิลได้ครับองค์นี้ พระผง ก็ไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะครับพระผงหรือว่าพระเหรียญ ผมคิดตามขนาดความหนาตามจริงของพระนะครับ วัด จากหน้าพระไปหลังพระนะครับ เนี่ยครับวัดจากขอบข้างเนี่ยครับเนี่ยครับจาก หน้าพระมาหลังพระอย่างเงี้ยครับก็จะหนาอยู่ที่ น่าจะองค์นี้ไม่เกิน10มิลเช่นกัน ราคาก็จะเท่ากันนะครับกับพระเหรียญที่มีส่วนหนาตั้งแต่6มิลขึ้นไปครับ <coughs> สำหรับองค์นี้ พระหนาไม่ถึง5มิลถ้าแบบเรียบก็ราคาอยู่ที่350 บาทครับแต่สำหรับองค์นี้มีลายกระหนกครับเนี่ย มีลายกระหนกก็ จะเป็น550นะครับ ถ้าแบบเรียบก็350อันนี้มีลายกระหนกเข้าไปก็จะเป็น550นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็เช่นกันนี่องค์นี้ก็550เช่นกันนะครับพระหนาไม่เกิน5มิลมีลายกระหนก นี่ครับ ให้สมสัดส่วนเป๊ะๆทุกสัดส่วนนะครับ ทั้งบนทั้งล่างทั้งขอบข้างนะครับ ดอกบัว ตรงนี้ก็ <coughs> ตรงนี้ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ความหนาอยู่ที่ความหนานะครับ พระยิ่งหนายิ่งแพง ตรงนี้ก็ราคา จำไม่ได้ครับ ความหนาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ต้องไปเปิดดูในสมุดที่ผมบันทึกไปทีนะครับ สัดส่วนบัว ลายกระหนกอะไรพวกนี้ ก็จะ ให้สมสัดส่วนเนี่ยครับ มีส่วนเว้าไม่หนามากเกินไป แล้วก็ไม่บางมากเกินไป นะครับ ให้สมสัดส่วนที่สุด ต่อไป ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นพระเหรียญหน้ากว้างนะครับ เหรียญกลม ก็550เช่นกันนะครับ เพราะหนาไม่เกิน5มิล เนี่ยครับ550ครับ แทงลายกระหนกด้วยครับเนี่ย มีลายกระหนก ให้ นะครับ สัดส่วนให้เป๊ะๆหมดทุกอย่างนะครับ เพราะว่าผมจะเขียนแบบก่อนแทงลายกระหนก แล้วก็ต่อไป ฐานตั้ง สำหรับฐานตั้งเนี่ยก็คือราคาแบบเรียบเนี่ยผมก็จะคิดตามขนาดความหนาของพระครับ จากหน้ามาหลังพระอย่างเงี้ยครับ เสร็จเรียบร้อยก็ฐานเรียบนี่ก็จะบวกไปอีก150บาทเท่านั้นเองครับ คือคิดราคาตามขนาดความหนาของพระก่อน แล้วก็บวกฐานเรียบ อันนี้ผมเรียกว่าฐานเรียบนะครับ150บาทครับบวกเข้าไป แต่ถ้าเป็นฐาน ที่ เรียกว่าฐาน8แฉกครับ8เหลี่ยม8แฉก อันนั้นก็จะแพงขึ้นไปอีกฐานละ300บาท สำหรับอันนี้เป็นฐานเรียบก็150นะครับ ครับ สวัสดีครับ <laughs>